ค่ะวันนี้นะคะจะพามากินทุเรียนนะคะ ได้ทุเรียนมาสองลูก ทุเรียนระยองนะคะ นี่ค่ะภูใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ดูนะคะ นี่ดูนี่ นี่ ภูใหญ่มาก อืม ใหญ่มากเลย อันนี้เขาเขากรีดมาให้แล้วนะคะเนี่ยกรีดให้นี่ อืม อันนี้ลูกนี้โลกว่า โลกว่านะคะ กินกินทุเรียนต้านโควิด นี่ กรีดมาให้แล้ว อันนี้ไม่มี ไม่จริง โอ้ ดูนี่ อันนี้เป็นปีแรกนะคะ ที่ได้กินครั้งแรกเลย ปีนี้นี่ เห็นเลอะเลย ร่อนมาก เป็นทุเรียนระยองนะคะ ทุเรียนจันทร์ยังไม่ออก เขาบอกว่าน่าจะประมาณอีกสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะออกมา นี่ นะคะอันนี้ทุเรียนจันทร์เอ้ยทุเรียนระยองก่อน โอ้ แกะนะคะดูนี่ อืมหมดหรือยัง โอ้หมดแล้ว อันนี้คือลูกหนึ่งนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ นี่ อันนี้ของลูกชาย อันนี้ของแม่ ลูกนี้ คนละลูกคนคนละ คนละลูกนะคะ กินให้อิ่มๆไปเลย นี่ดู นะคะ โอเค มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ กินทุเรียนด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ น่าทานไหมคะ